สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูณัฐฐิญาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูณัฐฐิญาจะพาเด็กๆมาทำการประดิษฐ์กังหันลมนั่นเองค่ะ ไหนใครอยากทำกังหันลมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
อุปกรณ์มีดังนี้ สี กระดาษ กรรไกร หลอด เข็มหมุด สกอตเทป ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำการประดิษฐ์กันเลยค่ะ เริ่มจากนำกระดาษ เอ สี่ นะคะ จับจากมุมด้านบน พับลงไปค่ะ ด้านบนให้เป็นแหลมๆนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเด็กๆ วัดให้ตรงกันก่อนนะคะ จากนั้นเด็กๆใช้มืออีกข้างหนึ่งจับไว้และรีดค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็พับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ จับให้เป็นแหลมๆ แล้วก็รีดนะคะ พอตรงกันแล้วเด็กก็รีดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆใช้ดินสอและไม้บรรทัดนะคะ ขีดตามเส้นที่เราได้พับไว้ค่ะ แล้วก็กางออกจะเห็นเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ได้เลยค่ะ เด็กๆค่อยๆตัดด้วยตนเองนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำสีของตนเองมาระบายให้เป็นลายที่สวยงามตามใจชอบเลยนะคะ คุณครูระบายเสร็จแล้วก็จะได้ลายประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำไม้บรรทัดและดินสอนะคะ มาวัดจากจุดตรงกลางขึ้นมาด้านบนประมาณสี่เซนติเมตรนะคะ ให้เหลือไว้และเด็กๆขีดเส้นนะคะ วัดไว้เหลือประมาณสี่เซนติเมตรและลากเส้นขึ้นไปค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะ เมื่อทำครบทั้งสี่ฝั่งแล้วให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่นะคะ สี่ฝั่งนะคะเด็กๆ มาตัดกันเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้หลอดนะคะ ตัดที่ด้านบนค่ะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตร ขั้นตอนต่อไปให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะคะ เพราะเราจะใช้เข็มหมุดค่ะ เป็นของมีคมและอันตราย ให้เด็กๆพับทั้งสี่มุมลงมาอย่างนี้นะคะ มาที่ตรงกลางค่ะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ พับสลับกันค่ะ จากนั้นเด็กๆก็ใช้เข็มหมุดเจาะลงไปที่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วก็จะทะลุออกมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนำหลอดที่ตัดไม้เล็กๆค่ะเสียบลงไป และนำหลอดยาวๆมาแทงลงไปด้วยเข็มหมุดนะคะ ให้ทะลุออกมาแบบนี้ และอาจจะนำคีมเล็กๆนะคะนำมาโค้งที่ปลายเข็มหมุดนะคะเด็กๆ อันตรายนะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำสกอตเทปค่ะ มาติดเข็มหมุดไว้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้กังหันลมแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปก็ให้เด็กๆนำไปทดลองเล่นกันด้านนอกนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กังหันลมของคุณครูน่ารักไหมคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้กังหันลมของเราแล้วค่ะ วันนี้คุณครูณัฐฐิญาและก็กังหันลมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราไปเล่นกังหันลมกันเถอะค่ะ I love you.